สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 5 กรกฎาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 35 36 38 60 62 61 62 63 65 68 จับคู่ก็ 35 53 36 63 58 85 68 86 นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปพิเศษ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 70 71 74 76 79 47 74 69 96 97 79 67 76 เนาะ 471 947 693 642 จับคู่ก็ 47 74 69 96 79 97 นะ ต่อไป ปกติ 8 กับ 1 3 กับ 6 80 81 83 86 ไล่ถึง 9 เด้อ 10 11 13 16 18 19 นะคะ 815 831 436 683 จับคู่ลุ้นก็ 81 กับ 36 83 กับ 16 เนาะ ต่อไป VIP 1 กับ 4 3 กับ 6 10 11 12 14 1 13 14 16 18 41 42 43 46 48 142 136 346 642 นะคะ จับคู่ก็ 4114 36 63 46 64 นะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ แต่ละแนวทางเนาะ จับคู่ก็ 3 6 6 3 8 1 1 8 6 1 1 6 3 1 1 3 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นแต่ละแนวทางนะคะ 3 กับ 6 8 กับ 1 เนอะเราเน้นวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ